สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปายก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็น LB นะคะ Love Body ของ ดีเจต้นหอมนะคะ นี่หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะเขาเพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะคะ ตอนนี้นะคะมีตัวแทนประมาณ 2,500 คนแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะวันที่25 มีนาเนี่ยค่ะก็จะรับล็อต3ไปแล้ว ขายดีมากนะคะ ยอดจองประมาณเป็นแสนๆกล่องนะคะ นี่ นะคะ เราก็จะมาดูส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมเนี่ยเขาเขียนว่าสารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากส้มแขก ไคโตซาน แล้วก็สารสกัดจากกระบองเพชรนะคะ สรรพคุณนะคะก็คือ จะช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ช่วยดูดซึมสารอาหารจำพวกแป้ง น้ำตาล ไขมัน และทำการขับถ่ายออกมานะคะ นอกจากนี้ยังสลายไขมันเก่าที่สะสมแล้วก็ช่วยลดความอยากอาหารด้วย วิธีการนะคะก็คือทาน 1-2 เม็ดก่อนอาหารตอนเช้านะคะ ก่อนอาหารประมาณ 20-30 นาทีเนาะ นะคะ หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหลังกล่องนะคะ ล็อตแรกเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีตัวบอกวันหมดอายุนะคะ แต่ว่าล็อต ที่2มาเนี่ย ตัวบอกหมดอายุ มีแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะได้รับ เลขอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ นะคะ 1 กล่องนะคะ จะมี 30 แคปซูล ราคา 590 บาทนะคะ ข้างในนะคะ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ 3 แผง นี่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ปลายเนี่ยทานแล้วจะ ลดไปเท่าไหร่นะคะ เมื่อเช้าเนาะนะคะ ชั่งน้ำหนักจะอยู่ที่ 64.8 นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าหมดกล่องนี้เนี่ยน้ำหนักจะเหลือเท่าไหร่ ติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ปายก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะคะ ใครอยากได้ 590 บาทเท่านั้นนะคะ มี 30 แคปซูล ถือว่าถูกมากๆเลย เพราะว่าตัวอื่นเนี่ย 30 แคปซูลแบบนี้นะคะ ก็กล่องละเกือบพันแหละ เป็นพันอัพ ตัวนี้ 590 บาทเท่านั้นนะคะ ของแท้นะคะ ต้องซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย